ตบไตตบแตน จิบจิบบนฟ้าพ่อตาแม่ตาตาจูตบ ไต เลย อ่านแล้ว
อ่านแล้วเก่งมากเลย เอ้าเปิดข้ามหน้าไปไหนอะ
อาปา ส่วนท่านข้าไปไหน
ลิงอะไรนะ
เออยิงยม นมจริงด้วย
พ่อแม่
แม่จริงด้วย บนพายุยิงเอ่ย
โอ้ ไหนพ่อแม่ลิงไหนไหนไหน อันนั้นอันนั้นใครครับ
นั้นพ่อ
แล้วไหนแม่ แล้วไหนพีพีลูกลิงอ่ะ หรอ
อันนี้อันนี้เป็นนี่
อ๋อเจนนี่เจนนี่ห้อยโหนแล้วไหนแมลงเต่าทองตัวน้อยๆมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กี่ตัวครับ
ให้หาบัว
มีสามตัว จริงเหรอแม่นับได้สองตัวเองนะ
นำ
หนึ่ง
อ่ะเปิดหน้าต่อไปสิลูก
สอง สี่แมน
มีสี่แมง
จิง เอ่ยจิงยม
อันนี้กระต่ายแล้วลูก
หาตายจิงดุง มาตาตาดุงดุงปะ
เหมือนไหม
อ๋อหาตายจิงดุงไปไหนนั่น